สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ที่มาตั้งเวทีแล้วพี่น้อง อู้แดดร้อนครับ อยู่บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ดีครับ ขายหยังเนาะทางนี้
โอ้บ่ได้มาขายก๋วยเตี๋ยวหลังเวที
โอ้ในแล้วเนี่ยมันขายดี เนี่ยมันสิได้ขาย
บ่จะเลยตนหมู่ติเพิ่นไปค้าขายใส่ก็บ่คือ
เอามีก๋วยเตี๋ยวครับมื้อนี้
ก๋วยเตี๋ยวก็ตามสั่งว่าซั่น
โอ้มันก็สุดยอดแล้ว ขายดีแล้ว ป๊าดอยู่ในธนดล
ฮ้อน คือหายใจเฮือกแท้
ร้อนจนปวดหัวเลย
บ่
อืมเป็น heat stroke แล้ว
สุดยอดเลยอุ้ยบ่รถมาจอดนี่นี่ออกแล้ว
โอ้ยเราก็จอดหัน
อ๋อ
อืม ส่ำกัน
ฮ้อนคักฮ้อนแน่ฮ้อนอีหลี
ค่าส่ำกัน
เอาผู้ใดโทรศัพท์มา เอาไว้ของข่อย
ผู้สาวเป็นใดผู้สาวซุมื้อนี้ happy บ่ความรัก
ไผ
ความรัก happy บ่
ผู้นั้นบ่
คนใดบ่รู้แหล้วความรัก happy บ่
บ่ เขาจะว่าโพสต์ ที่ก็โพสต์เศร้า
อื
เหงาหงอย
ม อย่าโพสต์เศร้าหลาย ไปเบิ่งทางพู้นก่อน ป๊าด ป๊าดร้อนแท้ ยืมหน่อย โอ้โอ้โอ้ เอา เขียนลงแล้ว ป๊าด มาดาม
อะไร โอ๊ย ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วของไผน่ะ ป๊าดลม ยัง เอาเลยข้อยถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปอยู่จ้า เอา เอาเลย เอาเลย ห่อมา ห่อมากินแหน่ เอาเลย เอาเลย ทำงาน หาเงิน ป๊าดแดดคักพี่น้อง อู้ลม บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ อากาศดีมาก ๆ เลยครับ ดีแบบสุด ๆ สลงสลงสลง อาโทรศัพท์ร้อนมาก เพื่อนเพื่อนอย่าตากแดดอย่าตากแดด อย่าตากแดด สุดยอดอีหลีว่ะ ว่าฮอดโพด ฮอดโพดฮอดโพด ป๊าดบ่แม่นอยู่อันทะเล ฮะ บัตรละร้อยสี่สิบ ได้ยินว่าบัตรละร้อยสี่สิบ ไม่ไหวแล้ว
โอ้ย อากาศอิหยังคือเย็นดีสบายลมลมก็ลมสวยสวย
ร้อนจนปวดหัวแหม
สิไปอยู่ไสล่ะจั่งสิเย็น
โรงเย็นพู้นล่ะ
บ่ให้เปิดห้องแอร์ซะ
ห้องแอร์ก็บ่ไหวดอก ออกแอร์แล้วไข้โลด
อืม
อืม โอ้ย สู้ชีวิตคัก
อันนี้ชมรมผู้เฒ่าได้นี่
ฮะ
ชมรม
ว่านี่ป้ายมีอยู่เดะ ชมรมผู้สูงอายุ
นี่ล่ะชมรมผู้สูงของแท้เลยชมรมผู้
ยางตลาด
เอาเสื้อเลยครับให้ไปซื้อเสื้อมาดำ
สูงอายุ
ฮะ เอา เจ้าคือว่าสิเอาเสื้อมา
คันคันผู้สูงอายุซื่อๆใครอยู่บ่มีต่ออีกอ่ะ ผู้พิการ
บอกแล้วเพิ่นว่าสิเปลี่ยนวิธีการแล้ว
มีตัวพี่
เปลี่ยน
เพิ่นสิบ่ใส่เสื้อ
เป็นแบบใด
เพิ่นสิลงน้ำตรงนี้เพิ่นน่ะ
โอ้
เอ้า
เอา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 
โอ้
ตกกับน้ำได้อยู่สิมันบ่แดด
คันต่ำ
ชีวิตผมไม่ตกต่ำนะไม่สูง
คันต่ำกว่าห้าสิบหามานั่งศาลานี่เด้อ
ต่อไปนี้ร้านสิมีร้านตามสั่งกับก๋วยเตี๋ยวไปนำซุมื้อเด้อบัดนี้
ไหนครับ
ผู้ใดมาขาย
เสี่ยวบอสนี่
โอ้บอก
โอ้มีอะไรเดี๋ยวไปทำ
อิหยังเกาะ
นี่บอก
เออ นี่ มีซุมื้อบัด
อืม
ก๋วยเตี๋ยวกับ
ก๋วยเตี๋ยวกับตามสั่ง
ตามสั่ง
มีสมือมีบ่มีสมือบ่มีครับ
ลอยมาขายหลังเวทีนี่บอก
แม่น
อันหลังมันจะสำบาย
สิบ่ได้เข้าเซเว่นแล้วที่สั่น
โอ้มันจังได้กินติ
จะไปได้เขาเซเว่นแล้วค่ะ
โอ้มาถ่ายคนรอกันทอ
เห็นหุ่งบ่นี่
ชมรม
เห็นแล้วเนาะ
เอาติว่าหั่น
ชมรมชมรมผู้สูงอายุเลย
มีหยังสิเว้าสิว่าเว้ามา
พูด พูดผู้ชราผู้สูงวัย
อยู่บ้านสองมื้อเป็นจั่งใดแหน่
ที่ ซ้ำซ้ำกันกับข้าวเตาปูน
ฮ้อน
ฮ้อน
ซ้ำซ้ำสองเดือน
มือขึ้นก็อยากว่ามือขึ้นมีเอาไปนอนเทิงเฮียนเนาะพะนะนอนเทิงเฮียนก็เป็นเตาเผาไว้
แม่นบ่
ฮ้อนฮ้อนใหญ่ลงมาลางอีกวะนี่
ย้ายแล้วมาล่างอีกย้ายไปนอนระเบียงอีก
บ่ได้นอนจักเที่ยดอกฮ้อนหลาย
นอนรับอยู่อยู่ระเบียง
บอกแล้วให้ติดแอร์ติดแอร์
มันบ่มีคนคนบ่ได้อยู่นี่แหละ
อ๋อ
เลยสิขาด
นี่ผู้เจ้าได้สิไปนอนได้กันประตูปิดไว้ครับว่าน่ะ
ใส่เปิดหน้าต่างนอนดิ
เนี่ย มันเป็นมันมันเปิดกับมันพ่อแดดเผามันมือว่าน่ะ
เออผู้ข่อยเปิดหน้าต่างนอนเลยดิ
ชมรมผู้สูงอายุครับ
ต่าง
เอ้า เสี่ยบี้ก็เข้าชมรมนำเขาล่ะติ
เขาชมรมน้ำเพิ่นแล้วเมื่ออ่านลาย
แหม
เสียเงินค่าเขา
สังขาร
อาจารย์ว่ามีเด็กหน่อยบ่คันบ่มีเด็กหน่อย
เพิ่นเพิ่นพวดละร้อยเก้าเก้าเด้
บ่มี
เด้มีแต่ผู้สูงอายุเด้นี่ศาลานี่
บ่มี
เสียเงินเขาค่าเขาร่วมโครงการผู้ละร้อยเก้าเก้า
บ่เสียดอกข้อย
ลงชื่อได้บ่นี้ด้วยครับ อันนี้ประธานไง
โอ้ ชมรมผู้สูงอายุ
ทางเนี้ยเขาเบิกเงินแล้วจ่ายครบเนี่ยล่ะ
เออเออ
เออ เออ
เออ
เอาเออ
มันคือเอคือเอเอสาขาว่าปีเลย
โอ้มันก็สิเป็นอันเดียวกันละ
นี่
เออ
ล่ะมันบ่ได้
ไอ้ยังก็มีบ่ทางคนยังก็สมาคมลุ่มน้ำเขียวอย่างเงี้ย
เอ้าพี่น้องครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจครับ
นี่เหรอ
สมาคมอิหยัง
สมาคมทำอะไรกิจอย่างเงี้ย
อากาศร้อนสุดสุดนะครับ
สมาคมสมาคมอิหยังกองเหย้านี่บอก
เนียน
ขวางเหย้าเบิดมันมันเจ๊งแล้ว
มันล่มละลายแล้วตัว
หมดแล้ว
มันแล้วมันลงมาไล่สลายหมดแล้ว
บ่ มาปีนี้บ่
แต่ว่าก็มาคมขวางเหย้าว่าปีนี่นะ
มันไม่ได้เงินเขา
กองยาวว่าปีชมรมกองยาว
พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ตายตกไหนก็เจ็บตาย
ว่าปีนี่บอก